เรียน ท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ผมนายไพศาลจิตมัยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ด ในนามประธานคณะกรรมการจัดงาน ออนซอนตำนานอีสาน วัฒนธรรมวัฒนธรรมงดงาม เทศกาลลอยกระทง เทศบาลตำบลบ้านเป็ด และประชาชน ชาวตำบลบ้านเป็ดทุกคน ขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธี เปิดงานในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่ออนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงและวิถีชาวอีสานของตำบลบ้านเป็ดให้ดำรงอยู่สืบไป สอง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและองค์กรต่างๆในชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของชาติไทย สาม เพื่อส่งเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีความแข็งแกร่งภายในชุมชนและท้องถิ่น สี่ เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักและคุณค่าของประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ห้า ส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์กิจการ งานของเทศบาล หก เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมในงานประกอบด้วย ประกวดขบวนแห่ การประกวดกระทง การประกวดนางนพมาศ การแสดงแสงสีเสียง การแสดงนาฏศิลป์วิถีอีสาน และการจำหน่ายสินค้าโอท็อป บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานออนซอนตำนานอีสานวัฒนธรรมงดงาม เทศกาลลอยกระทง เทศบาลตำบลบ้านเป็ด และมอบรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลแก่หมู่บ้านที่ชนะการประกวด ขบวนแห่ต่อไปขอบคุณครับ